สวัสดีค่ะ พบกับเปิ้ลนะคะ วันนี้เปิ้ลจากช่องมิตซูออนไลน์ค่ะ เปิ้ลจะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาดูกับเจ้าตัวนี้ค่ะ GLS สีขาวค่ะ ตัวนี้เป็น GLS เกียร์ธรรมดานะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แต่ถ้าเป็นสีขาวจะเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทค่ะ มาดูค่ะว่าสีขาวที่ดูพรีเมียมแบบนี้นะคะ เราแต่งอะไรกันไปบ้างค่ะ มาดูเลยค่ะ อย่างแรกนะคะเป็นตัวหนังสือค่ะ ตัวหนังสือไทรทันสปอร์ตนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวหนังสือสีดำนะคะ สังเกตนะคะ สีดำ อันนี้จะตัดกับกระโปรงหน้านะคะ ตัวหนังสือไทรทันตรงนี้นี่จะ จะบอกว่าไงก็คือแบบ มันจะดูเด่นขึ้นมามากเลยค่ะ แล้วก็ตรงด้านกระจังหน้านะคะ กระจังหน้าตัวนี้เราก็เอามาทำสีนะคะ เป็นสีดำเงา เราถอดออกมาทำเลยนะคะ อันนี้ นี่เป็นไงหล่อๆเลย ตรงนี้นะคะครอบคิ้วตรงนี้นะคะครอบคิ้วโครเมียม อันนี้ก็จะเป็นสีดำเงานะคะ จะมีสองชิ้นนะคะนี้ ค่ะ แล้วก็ด้านล่างค่ะ ตรงด้านล่างเลย ด้านล่างนะคะจะเป็นตัวสเกิร์ตหน้า อาร์ บี เอส นะคะ มีหูหลอกสีแดง แล้วก็มีไฟ แอล อี ดี ข้างล่างด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นที่นิยมสำหรับเพื่อนๆมากเลยนะคะ อืม มาดูด้านข้างกันต่อเลยค่ะ ตัวนี้มีความพิเศษที่แตกต่างจากตัวอื่นก็คือคิ้วล้อนะคะ คิ้วล้ออันนี้เราจะเป็นแบบเรียบ ทุกครั้งที่ที่เปิ้ล ถ่ายคลิปนะคะ จะเป็นคิ้วล้อแบบมีหมุด แต่ตัวนี้จะเป็นแบบเรียบนะคะ จะดูพรีเมียมมากขึ้น เห็นไหมคะ จะดูหล่อๆเลย เป็นแบบเรียบนะคะ แล้วก็นี่ภูมิใจนำเสนอมากเลยค่ะสำหรับตัว นี่แม็ก อันนี้จะเป็นแม็กลายใหม่นะคะ เป็นแม็กลายที่หายากเหมือนกันค่ะ เราใช้เวลาตามหาแม็กลายนี้มานานมากเลยค่ะ นี่ แล้วก็ล้อนะคะ จะเป็นตัว อาจะเป็นตัวยางมอนเตอร์นะคะ นี่ ไง สวยไหมคะสำหรับตัวนี้ มาดูกันต่อที่ด้านข้างค่ะ ตรงด้านข้างนะคะ ตรงด้านกระจกค่ะ กระจกมองข้างอันนี้เราก็จะอ่า กระจกมองข้างนี้นะคะ เราเอาครอบสีดำนะคะทำครอบสีดำให้นะคะ เพื่อให้ตัดกับตัวรถนะคะ นี่สวยๆเลยค่ะตัวนี้ แล้วก็ เบ้ารองมือจับค่ะ ตรงนี้เบ้ารองมือตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสีดำเงา ตรงมือดึงเราก็จะเป็นใส่ที่ครอบดำเงาลงไปเหมือนกัน แล้วก็ตรงบันไดข้างค่ะ บันไดข้างอันนี้เราถอดออกมาทำสีนะคะ เราไม่ได้ครอบนะคะ อันนี้เราถอดออกมาทำสีให้เพื่อนๆเลย นี่เป็นไงคะสวยไหมเอ่ยสำหรับตัวนี้นี่ บอกเลยสีดำนี่ยิ่งเป็นดำเงานี่ตัดกับตัวรถสีขาวมากเลยนะคะ นี่ แล้วก็มีตัวครอบฝาถังน้ำมันดำเงาให้ด้วยนะคะ เป็นไงคะด้านหลังนี่ดูหล่อมากเลยใช่ไหมคะ นี่ ตัวถัดมาค่ะ roll bar ที่ยอดฮิตและยอดนิยมสำหรับตอนนี้มากเลยนะคะ ก็คือตัว roll bar สีดำตัดแดงค่ะ เห็นไหมคะ รถเพื่อนๆจะดูมีมิติมากขึ้นนะคะ นี่ ดูสวยมากเลยค่ะสำหรับตัวนี้ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ตัวด้านหลังจะเป็นตัวที่เราใส่ให้นะคะ จะเป็นครอบไฟท้าย มีครอบไฟท้ายใส่ให้นะคะ นี่ที่เราแต่งเนาะ แล้วก็ตรงกันชนท้าย กันชนท้ายอันนี้ เราเอาถอดออกมาทำสีนะคะ เราไม่ได้ติดตัวครอบนะ เราถอดออกมาทำสีให้เลย นี่ แล้วก็เปิดท้ายตรงนี้ค่ะ เปิดท้ายตรงนี้ แต่เปิดท้ายตรงเนี้ย เราใส่เป็นตัวครอบให้นะ นี่สวยๆนะคะ ข้างหลัง ข้างหลังก็สวยขนาดนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าด้านในของตัวรถรุ่นนี้มีอะไรกันบ้างนะคะ มีออปชันอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าด้านในมีอะไร ตามมาเลย นี่ ตัวนี้เป็นตัว GLS นะคะ เกียร์ธรรมดา ตัว GLS จะเป็นเบาะผ้านะคะ นี่เพื่อนๆดูเลยเป็นเบาะผ้านะ กุญแจ กุญแจจะเป็นประมาณนี้ นี่นะ แล้วก็มีหน้าจอให้นะคะ หน้าจอระบบสัมผัสระบบแอร์นะคะ แล้วก็ตรงเกียร์ก็เป็นเกียร์หก speed นะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction เหมือนกันค่ะ นี่ เป็นไงคะข้างใน บอกเลยว่าข้างในดูพรีเมียมมากเลยนะคะ แล้วเรามาดูกันค่ะ ว่าเพื่อนๆชอบการสไตล์การแต่งแบบนี้ไหมเอ่ย ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาคุย ทักเข้ามาหาเปิ้ลได้นะคะ ฝากยังไงเปิ้ลสำหรับคลิปนี้นะคะ เปิ้ลฝากกดไลค์กดแชร์ให้เปิ้ลด้วยนะคะ วันนี้มิตซูออนไลน์ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ